สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เด็กเนี่ยเรียกร้องกันมาโคตรเยอะบอกว่าให้แฟนผมเนี่ยมาพูดหน่อยพี่คลิปที่แล้วนะครับก็ถึง สี่พัน ไลค์ผมจัดตามคำขอคนดูเลยเอาแฟนมาพูดนะครับผมจะน่ารักขนาดไหนคุณผู้ชมอยากฟังเสียงแฟนผมขนาดไหนอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ครบนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ห้าพัน ไลค์จะขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าแฟนผมมาแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยไปที่นั่นที่นี่เยอะมากๆเลยทำเผ่านะครับผมทำเผ่านะคุณผู้ชมเผ่ามิงคุณ อาร์ วี สอง นะครับผมแล้วก็ทำหลายอย่างมากๆในวันนี้โอเคจะเป็นไงกันนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับสำคัญเลย let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง KINGNONKD เหมือนเดิมเลย แล้วก็วันนี้คุณจะมาทำคอนเทนต์อะไรคะ
ก็ฟาร์มให้คุณไงครับฮะคุณคุณ
อี พีสี่แล้วเหรอ
ใช่ครับคือคุณใช้แรงงานผมเกินไปหรือเปล่าฮะ
<laughs> ก็มันเป็น้เรื่องของเออ
โอ ของอะไรของอะไรครับของอะไรครับของอะไรผมถามว่าของอะไร
<laughs>
คุณตอบไม่ได้
ดุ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 
โอเคครับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยก็กลับมากันอีกแล้วฟาร์มให้แฟน อี พี ที่สี่กับนูเปอร์ที่รหัสโดนบินไปแล้วเรียบร้อยมึงไปทำยังไงมาเพื่อนฮะ
เฮ้ยพี่โตเกี้ยวกราด
พี่โตเกี้ยวกราดเลยเหรอโอเควันนี้ก็คุณผู้ชมอยากได้ยินเสียงแฟนพี่ก็นี่แหละที่รักขอไลค์หน่อยดิที่รัก
โอเคค่ะ ก็ไม่
ไม่ขอ
<laughs> ขอคลิปนี้หนึ่งพันไลค์ก็ได้ค่ะทุกคน
โอ้โห มาขนาดนี้หนึ่งพันไลค์ห้าพันไลค์ไปโอ้คุณ
<laughs>
คุณมาขอหนึ่งพันไลค์มันไม่ใช่โอ้โหอุตส่าห์เอามาสาวมาอะไรเงี้ยมาลงมาล่ออะไรเงี้ย
สามพันสามพันไลค์
อ่ะสามพันไลค์ไปสามพันไลค์ไปคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปกินโซนแล้วนะฮะและวันนี้เนี่ยผมจะสุ่มนี่ด้วยนะเผาให้คุณด้วยนะคุณทิพย์คุณรู้ป่ะเนี่ยฮะจะสุ่มเผ่าใหม่ให้คุณทิพย์นะครับผมก็ผมมาลุ้นกันเลยว่าจะได้เผ่าอะไรนะครับผมอยากได้คือเผ่าสกายเปียนะเพราะว่าไม่ใช่ผลเผ่าสกายเปียดิผลเผ่าอะไรนะเพื่อน
ใช่ไหม
เอามิง
เผ่ามิงเออมันดีนะคุณผู้ชมเอาละ
รับแอร์รับแอร์
ไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆโอเค let's go เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาถามแฟนผมดีกว่าทำไมคุณไม่ฟาร์มเองคุณพูดไปดิ
อ๋อ ก็มันก็มีเหตุผลหลายอย่างค่ะทุกคน
อ่าอย่างเช่น
มี everything เลยทุกอย่าง
อย่างทุกอย่างเลยเรื่องอะไรอะ
โทรศัพท์มันก็ไม่เอื้ออำนวยค่ะทุกคนเล่นทีกระตุกไปนู่นวะไปนู่นวะไปนี่แล้วผมก็ไม่เก่งด้วยไง
โอ้โห คุณโปหรือเปล่าคุณโปในโทรศัพท์หรือเปล่าว่าไปนู่นว่าไปเนี่ย
ตรงนั้น <laughs>
โอ้โหคือเอาง่ายๆนะครับโทรศัพท์เขามัน lag อะไรเงี้ยประมาณนั่นแหละคุณผู้ชมมัน lag อะเอาง่ายๆคือมัน lag นะ iPhone เจ็ด ใช่ไหมยัง lag นะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเด็กๆดูเด็ก
คัส
ๆ เล่นอะไรกันนะผมไม่รู้บางคนก็มันเล่นได้เนี่ยมันเล่นได้แหละผมก็ลองเคยลองไปเล่นของแฟนแล้วแหละแต่ว่าพอเข้า Discord หรืออะไรเงี้ยมันจะ lag ครับเอออะไรประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้า Discord หรือเล่นธรรมดาเนี่ยเออมันพอได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าใช่มันเล่นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้า
ใช่มันก็เล่นได้
Discord เนี่ยคือเน่าเลยประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมมันเลยเล่นไม่ได้คือให้แฟนผมมาเล่นรหัสแล้วผมมามาช่วยเขาฟาร์มมันไม่ได้เว้ยผมก็เลยคิดคอนเทนต์ใหม่มาเลยว่าฟาร์มให้แฟนแม่งเลยละกันนะครับผมนะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยฟาร์มตรงนี้อีกแป๊บเดียวโอเคเรียบร้อยแล้วได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปกินโซนกันได้เลยนะเนี่ยโอเคนูเปอร์ปะเดี๋ยวเราไปสุ่มผลไหมเวลแปดร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว
อันนี้เวลอะไรละ ทำอันนี้กันปะปลดล็อกอันนี้ปะบาโทโรบิโอ
ล็อกอะไร บอสโทโรมิโออ๋อโอเคเคเคปาปาทำทำก่อน
บาโทโรบิโออะทำปะ จะได้ทำเผาได้ไง
เออว่ะเปิ่มดีขอหอมแก้มหนึ่งทีได้ไหมอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
แต่แฟนคุณอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวสุ่มเผ่าก่อนนูเปอร์เดี๋ยวสุ่มเผ่าก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวคุณมาดูดิอ่ะคุณอยากได้เผ่าอะไรคุณทิพย์คุณได้อยากได้เผ่าอะไรแต่ว่าผมอยากให้คุณได้เผ่ากระต่ายนะมันน่ารักนะเหมือนคุณเลยอ่ะ
แบบแบบประคำฮักนะ
เอ้ยเอากระต่ายก็ได้
ใช่เหรอกระต่ายเหรอโอเคได้เลยนี่ปะใช่ไหมเผ่ามิงอู้นูเปอร์
เอาเผาง่าย
อืม
โอ้โหกูได้เลยอู้น่ารักอะคุณผู้ชมขอดูไม่ใช่
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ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 โทษทีโทษทีโทษทีในขอสุ่มอะไรหน่อยละกันโอ้โหได้ผลแสงว่าเยสโคตรเท่ครับน้องๆแต่แน่นอนครับแฟนพี่น่าจะมีถาวรแล้วนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยสายไปเสี่ยอ้นนะครับน้องๆเรียกพี่ดิเสี่ยอ้นโอ้ยก็คือแบบผมก็ไปเรียบร้อยนะเออผลผลแสงไม่มีแต่มีนะผลพระแล้วก็ผลสายฟ้าแล้วก็ผลโดนัทแล้วก็ผลอารูมนะครับแล้วก็ผลมังกรผมซื้อให้เขาครบหมดแล้วแต่ดูดิคุณผู้ชมซื้อมาเขาไม่ได้ใช้มึงคิดดูดินูเปอร์
คุณคุณโดนแบน <chuckles>
mastery หนึ่งโอ้โหมีผลถาวรซะงั้นแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอะไรประมาณนี้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ผลพระเหมือนเดิมและเดี๋ยวเรารับ
สุดยอด
quest โทโรมิโอก่อนโทโรมิโอโอเครับเลยมันจะให้เราทำอะไรนะฆ่าโจรห้าสิบ
ไปอันดับแรกไปไอ้ค่าตัวเนี้ยเออนั่นแหละ
ห้าสิบตัวใช่ไหมโอเค
ห้าสิบ ที่เดิมที่เองฟาร์มเลย
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับโอ้ได้สามสิบล้าน อี พี เลยเหรอเยอะอยู่นะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์มเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนอกตรงนี้
ใช่เยอะ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วโอเคตรงไหนต่อนะเพื่อน
ไปกลับไปรับ quest ต่อ
กูต้องฆ่าตัวตายได้ไหม
ได้
ฆ่าตัวตายแล้วเรียบร้อยโอเค
มา เต้งเกิดตรงไหนคาเฟ่ไหม
กูได้อาคาเฟ่ใช่ใช่ใช่ที่รักเราจะทำอะไรให้เองเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
รับ quest ต่อเลย quest เดิมอะ
ตรงไหน
quest เดิม
โอเคอ๋ออันนี้เอาหมวกใช่ไหมอ่ะ
ไปตีเจเรมี่อ่าไปตีเจเรมี่ก่อน
ตีเจเรมี่ก่อนใช่ไหมตอนนี้
ใช่
โอเคครับเธอรู้ไหมเนี่ยเราจะทำอะไรให้เธอเธอรู้ไหม
ไม่รู้เลย
จะเอาหมวกไงใช่ไหมนูเปอร์
ใช่จะต้องไขปริศนาด้วยตีเจเรมี่เสร็จ
อันนี้ โอเคคือนู่นนะครับผู้ชมไขปริศนาตรงที่โคลอเซียมเผื่อใครที่ยังไม่รู้เนาะนูเปอร์เนาะ
อืม
อันนี้ก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครอยากได้แบบเฮ้ยพี่ครับเอาแบบของลูฟี่ทำไงเนี่ยพี่ที่มันจะเป็นหมวกตอนที่เขาเนี่ยสู้กันเพื่อแย่งผลเอสอะคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยละกันอ่ะเข้าเรื่องสปอนเซอร์หน่อยละกันนะครับใครนะครับผมอยากจะได้อุปกรณ์ gaming gear นะครับผม ง่ายๆเลยไปซื้อที่ I have ซี พี ยู นั่นเองนะครับมีทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ Gaming Gear ไม่ก็ทุกอย่างเกี่ยวกับคอมเนี่ยนะครับผมมีอะไรทุกอย่างเลยนะครับ ซี พี ยู การ์ดจอนู่นนี่นั่นนะครับไปซื้อได้ราคาถูกด้วยส่งไวตอบแชทอย่างไวนะครับผมพี่เปาบอกเลยเขาได้เคลมไว้หมดแล้วนะฮะโอเคลืมนะครับ I have ซี พี ยู แล้วก็ใครอยากเติม Robux นะครับผมซื้อผลปีศาจทุกอย่างเลยนะครับผมเกี่ยวกับ Blox Fruits หรือ map ต่างๆเช่น King Legacy อื่นๆนะครับผมก็ไปได้เลยนะครับผมที่อะไรนูเปอร์
ฮะ
คีตันช็อปเองนะครับ
คิสตันช็อป
เออใช่เขาเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เพิ่งที่ผลิตโทษเพื่อน
I have some
<laughs>
แฟนกูก็มั่วเหมือนกัน <laughs> I have ซี พี ยู จากไหนโอเคก็นั่นแหละคุณผู้ชมครับใครอยากได้ซื้อคอมก็ I have ซี พี ยู ใครอยากได้เกี่ยวกับ Roblox Robux อะไรก็นั่นแหละครับร้านคีตันช็อปโอเคหลังจากนี้ไปตรงไหนต่อเพื่อน
มาได้ได้ตัวหนังสือขึ้นยังเมื่อกี้
อ่าขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ
ไปตรงคอลอสเซียมเลย
คอลเซียมเลยไม่จำเป็นต้องนู่นแล้วเนาะไม่จำเป็นเนาะ
มามามาได้เลย
โอ้ตอนนี้ตังแฟนกูมีห้าล้านเลยโอ้ my god เยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่กล้า <chuckles>
เยอะนะเนี่ยเธอเธอรู้ปะเนี่ยเราตังไปทำอะไรได้บ้างนะเพื่อนจำไม่ได้ว่ะ
รู้
เอาไปซื้อดาบได้นะ
ซื้อดาบเอองั้นเราเรา
อีโวอีโวผลมันก็ใช้ไปละสองล้านห้าแสน
เอออีโวผลใช่ไหม
ไม่ใช่อีโวผล
หรือเผาดี
อีโวอีโวเผา
เออ
<chuckles>
ดุ้งเลยเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าละกันนะด้านของ อีโวเผาหรืออะไรต่างๆเนาะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นการฟาร์มแล้วนู่นนี่นั่นอยู่นะครับโอเคอะ
อันนี้เองจำได้ปะกดอะไรบ้าง
จำไม่ได้ มึงไม่แคปรูปไว้ละมึงจำได้ไหม
โอ้โหเยอะขนาดนี้เหรอ
เอาเธอแล้วทำไมหน้าเขาดำแบบนั้นน่ะ
ใครจะไปจำได้
เออว่ะทำไมหน้ากูแฟนแฟนกูดำขนาดนี้วะอ๋อคือฟาร์มไงฟาร์มฮา
<laughs>
หน้าดำคำเครียดไงป่ะ <chuckles>
คิ คอมคลิก
เออเครียด
เครียด
<laughs> เครียด
มึงไปมึงไปดูให้กูหน่อยได้ไหมแล้วมึงพูดพูดพูดมาเพื่อนเดี๋ยวกูจะได้กด
เออได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
กูจะได้ Y หรือเปล่า Y ก่อนหรือเปล่าวะ
infinity หรือเปล่า <chuckles> ลืม
เออจำไม่ได้เหมือนกันถ้าถ้ามันถ้ามันผิดพลาดอ่ะมันมันจะเป็นยังไง
แป๊บนึง มันจะไม่ปลด
มั่วนะนี่ไม่เปิดเอาแล้วมันจะหายไปยังไงตอนไหนอ่ะกูไปกดแล้วมันแล้วอ่ะ
กดให้ครบไปเลยเดี๋ยวมันจะหายไปเลยถ้าครบแล้วมันผิดมันจะหายไปเลย
อ๋อเหรอ
อีกอันข้าง
เนี่ยเออ
อืมใช่
อ๋อโอเคเอาใหม่นะคุณผู้ชมให้มันผิดไปก่อนนูเปอร์หาข่าวสารอยู่
<chuckles>
โอเคไหนได้ยังเจอยังเพื่อน
อันแรกตัว Y
Y เห็นปะจำได้อยู่อ่า
เออ
Y Y อะไรต่อ
Infinity อันที่สอง
Infinity ตรงไหนมาดูดิ
เนี่ยเลขแปดเนี่ยอันเนี้ยมันเลขแปดอ่ะ
อ่า
ตัว C ตัว C
C เหรอนี่เหรอ
เนี่ยตัวเนี้ย
อ่า
C ตัวอะไรต่อวะ <chuckles>
S นี่ป่ะตัว S ป่ะ
เดี๋ยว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 ดูก่อนเฮ้ยก็ทำช้าจังเลยวะตัว C แล้วก็อ่าตัวอะไรวะเฮ้ยเดินเช้าอ่ะ
ไหน
อ่ะตัว S นั่นแหละถูกละ
S ใช่ไหมอ่ะ
อ่า
แล้วก็
ดูไปเรื่อยๆตัว M
M อ่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
M
แล้วก็ตัว F
S F ใช่ไหม
F F
F แล้วก็
อ่า F
N B ป่ะ
ลองดู N B
ใช่ไหม
อ่าลองกดดูได้ปะ
N โอเคเรียบร้อย my god ได้แล้วนี่ไงที่รักเห็นไหมว้า
ๆอืม
วโคตรเท่เฮ้ยทำไมแฟนกูมันน่ารักขนาดนี้วะนะนูเปอร์นูเปอร์มึงมาอยู่โอ้ยนูบนูบนูบมึงใจเย็นดิโอ้
น่ารักตลอดเวลาแหละ
noob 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 เกิน
โอ้
noob noob แรงไป
โหไปละไปละไปไป
รหัสโดนโดนแบนก็มาห้าวอย่างนี้นะโหดูดิ
พี่โต
โอเคป่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปที่ไหนดีนะไปตรงที่นู้นเนาะ
ต่อไปอ่ะ
ไปเกาะ Green Zone เนาะ
ฟาร์มต่อเลย
ฟาร์มต่อนะครับผมก็ไปเกาะ Green Zone เดี๋ยวผมจะ bug นะครับผมให้แฟนผมดูนะโอเคคือแฟนผมยังไม่เคยเห็น bug นี้เลยเธอดูนะตัวเธอจะเหมือนโปรเลยที่รักเห็นไหม
อุ้ยทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะบินโพดบินไปเลย
โปรไง เปิดโปร เปิดโปรนิดหน่อยละกันเปิดละกันนี่คุณผู้ชม
โอนเปิดปู
เลือกปึ๊บไม่ได้เปิดนะไม่เคยเปิดพูดเสียเลยเดี๋ยวคนดูก็เชื่อไปตามเธอโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ save เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละมาเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยจะมีจุดฟาร์มทั้งหมดสามจุดนะเพื่อนเนาะมีพวกกิกกี้นะครับผมแล้วก็โคตรกิกกี้แล้วก็ตรงนู้นก็คือบอสนะประมาณนั้นเลย
ใช่ <laughs> โคตร
<laughs> พวกกระจอก
ชื่อโคตรเท่
พวกกระจอกไง เออเอากิกกี้มารวมกันให้กูหน่อยเพื่อนนี่เอ้ยโคตรกระจอกเลยว่ะเห็นปะ
อยู่ไกลนะเกิดช้าเอ้ยอยู่ไกลด้วย
คือใช่เกิดช้าโอ้โหแล้วอยู่ไกลมากกูโคตรเกลียดเลยนะฟาร์มตรงนี้เนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนแต่มันดีอย่างหนึ่งนะให้ mastery อะไรเยอะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะด้านของเวลอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรื่อยๆอ่ะคุณผู้ชมประมาณนั้นเลยพอดีมาอยู่ตรงนี้แหละเออโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมันนานเกินไปเดี๋ยวคนดูรอบ่ไหวหรอกนะครับโอเคเดี๋ยวแฟนผมน่าจะไปนอนใช่ไหมที่รัก
ใช่
ใช่เขาขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้มีเรียน
โอเคก็เดี๋ยว หลังจากนี้น่าจะไม่ได้เสียงแฟนผมแล้วนะครับเพราะว่าแฟนแฟนผมไปนอนละพรุ่งนี้เขามีเรียนนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้เด็กด้วยให้ผมด้วยดิเออกดไลค์แล้วก็กดไลค์ให้แฟนผมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะฟาร์มหัดนี้ให้ตันให้ดูเลยนะถ้าเกิดใครอยากดูอยู่ก็ได้เลยนะครับผมจะเอาแฟนผมมาเรื่อยๆเลยโอเคปะลุยเลยครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะอีโวเผากันเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่
ปะคือเราต้องพูดตรงไหนก่อน
เป็นขั้นสอง
พูดไหมหรือไม่ต้องพูด
ฮะพูดอะไร
พูดกับตัวนั้นไง
นี่ไงหาหาไอ้ตัวที่มันยืนนี่ไงไอ้พ่อหนุ่มอกหักอะ
อ่าโอเคโอเคกูกดละ
โอเคคุยยังมันให้มันให้
อ่ารับละ คุยแล้ว
quest ยัง
อ่าคุยแล้วคุยแล้วแหละ
โอเค
ไงต่อ
นี่อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเห็นละโอ้ตาบอด
ไหน เองอยู่ไหนไหน
นี่นี่อยู่นี่โอเค
ดอกไม้ตรงไหนรับแล้วรับแล้วรับแล้วรับ
มันให้ quest โอเคมาต่อไปก็หาดอกไม้จุดนี้จุดแรกจุดแรกไม่มีเดี๋ยวหาสีแดงก่อน
ดอกไม้ตรงไหน หาสีแดงก่อนเหรอ
โอเคจุดนี้ก็ไม่มีไปไปที่คาเฟ่แถวๆคาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ใช่หาสีแดงก่อนเลยตอนนี้
ได้เลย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 กำลังไปกำลังไปใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นคือกูจะได้แบบวิ่งเร็วเลยใช่ปะ
ใช่แต่ว่ายังกดตัวทีไม่ได้นะมันแค่วิ่งเร็ว
อ่าโอเคได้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 เอ้ยวิ่งเร็วก็ดีแล้ว เอาละมาสีแดงนะครับผมตรงนี้เลยหนึ่งอัน
นั่นแหละ
เรียบร้อยแล้วก็สีอะไร
แล้วก็สีทอง
ทองตรงไหนนะ
ฟาร์มเอาเลยสีทองคือตีมอนพวกนี้เอาก็ได้
ตี monster ใช่ไหมธรรมดาธรรมดากี่โอเคเดี๋ยวก็ตัดไปตอนที่ผมเนี่ยครบสามสีเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปครับคุณผู้ชมนะ
ใช่
เอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมกับนูเปอร์ขอขยับไมค์ขึ้นมานิดหนึ่งเสียงอาจจะแปลกๆโอเคตอนนี้เนี่ยคือตอนมืดอีกแล้วนะครับคือจริงๆเนี่ยตอนเมื่อกี้เนาะเราอาหาจนถึงตอนเช้านะเพื่อนเนาะนั่นแหละมันไม่เกิดนะครับผมเดี๋ยวลองไปหาที่ซอมบี้ใช่ไหมนูเปอร์
อ่า ใช่ ใช่มาที่เกาะซอมบี้ก่อนเลย
อ่าน่าจะเกิดนะซอมบี้อะเสียงเราดังเกินไปหรือเปล่าเสียงเราดังไหม
เกิดบ่อยนะ พอดีพอดีละ
พอดีใช่ไหมเออว่ะเราไม่มีนี่ว่ะกะซื้อเรือให้แฟนอยู่นะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กันมาดีกว่าถ้าคุณผู้ชมกดไลค์เยอะผมก็จะซื้อเลยนะครับผมเฮ้ยนูเปอร์ทำไมกูซื้อเลยไม่ได้เลยวะ
ฮะทำไม
เอาได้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 มีไหม
ต้องดูที่หนึ่งไม่มีเกาะซอมบี้ไม่มีต้องไปดูตรงโพนิกีไปใกล้
ที่ไหน โพลิกิตตรงนั้นใช่ไหมแป๊บนึงนะขอ bug ก่อนยังไงมัน bug ยังไงวะ จำไม่ได้ละอ่ะรีบล็อกละอ่ะไงต่อนะ
ชิปล็อกดิ กดระเบิดของพระแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัด
อ๋อกดระเบิดพักก่อนนะโอเคได้ละได้ละว้าวว้าวว้าวโอ้ยไปไม่ถึงว้าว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 ค่อยๆไปว้าวว้าวว้าวไม่งั้นมันจะดึงนะคุณผู้ชมค่อยๆไปโอเคว้าวว้าวมีไหมเกิดไหม
โอเค เดี๋ยวเราหาทางขึ้น
เดินเกินไปปะเนี่ย
มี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 
โอเคว้าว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 ถึงแล้วนปเปอร์
ยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วว้าว
ข้างบนนะอยู่ชั้นบนนะ
คนในกิฟมันหายไปแล้วนะ
ใช่เลยลิขสิทธิ์แหละ
เก็บแล้วไงต่อ
เก็บแล้วใช่ปะแล้วก็กลับไปกินบิดอย่ารีตัวนะ
เดี๋ยวตัวโอเคนปเปอร์แต่คือกูต้องโอ้ my god บักไปละ
แหละกระโดดกระโดดมา
โอ้ยต้องรอก่อนนิดหน่อยนะโอเคคุณผู้ชมขออนุญาตตัดไปก่อนแล้วกันนะไม่งั้นนานครับ อ่ะถึงละโอ้โหกว่าจะถึงไอ้นูเปอร์โคตรนานเลยเพื่อน
ก็คุยกับไอ้นั่นเหมือนเดิมนั่นแหละ
คนเดิมใช่ไหมเพิ่มเติมคือมันกระจอกขึ้นหรือไง
<laughs> มันเกี่ยวอะไรกับ เอ็น พี ซี
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เอ บี ซี บอกกูอยู่เฉยๆก็โดนด่ากันเด้อเอาล่ะคุณผู้ชมผมก็ได้แล้วนะครับผมกระต่ายคูณสองไม่ใช่ดี วี สองนะครับคืออัดตอนดึกอะเนาะคุณผู้ชมอาจจะมึนๆงงๆหน่อยขออภัยจริงๆนะฮะโอเคห้าแสนเรียบร้อยแล้วนี่เราเดินเร็วขึ้นแล้วใช่ปะ
ใช่
นี่ขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวค่อยทำ วี สาม รายการนะนุ๊บ
ใช่เองต้องมีเลเวลไง
เร็วเท่าไหร่
ประมาณพันกว่าๆก็พัน
พันกว่าแล้ว
มันต้องเปิดประตูโดฟามิงโก้ก่อนอ่ะ
โอ้ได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 ้โอเคเออว่ะเดี๋ยวเลเวล หนึ่งพัน ก็ไปเปิดประตูเดอะฟามิงโก้ได้แล้วใช่ปะ
ใช่
โอเคได้เลยครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ <laughs> นั่นแหละสู้กับฟูจิโทระได้ละกันโอเคลุยเลย เอาละครับโรงงานเกิดนะตอนนี้โอเคเดี๋ยวผมก็แน่นอนครับผมจะปั๊มอะไรคุณผู้ชมน่าจะรู้ดีนะผมจะปั๊มหมัดนั่นเองนะครับผมคือหลายๆรอบเนี่ยผมจะปั๊มอย่างอื่นใช่ไหมแต่ว่าผมรอบนี้ผมปั๊มหมัดอย่างเดียวนะ
นี่ว่าจะเล่นหมูปั๊มลูกเงี้ย
เฮ้ยไอ้นี่มันเอ้
ปกติเองเป็นคนงี้ไง
ยฮะปกติ
ปกติเองเป็นงี้ไงเออมัน
ไม่ไม่เคยเป็นครับคุณนี่มั่วซั่วนะเนี่ย
เอ้ ย ไม่มั่ว
คุณเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ปกติอย่างเงี้ยเออมันต้องอย่างงี้ดิ
ไม่มั่วเถียงเลยนะเถียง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 กันเหรอโอเคมาเรามาลุยกันนะครับนี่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 เอ้าโยรูดำแล้วเหรออ๋อโทษทียืมรหัสเข้ามานี่หว่าเอ้ย
ให้รหัสตัวเองแต่รหัสบักหำฮักไงเนี่ย
อ๋อใช่รหัสเองเหรอ
ใช่
รหัสไหนวะรหัส
รหัสบักหำฮักไงที่ใช้ทำคลิปประจำ
หลักเหรอ อ๋อเอาแล้วรหัสที่มันโดนแบนอะไรไหน
อันนั้นรหัสหลักอันนี้รหัสสำรอง
อ๋อเออกูนึกว่าอะไร
รหัสสำรองมีรหัสหลักไม่มีอะคิดดูเอา
โคตรท้อเลยโธ่รหัสหลักไม่มีโยรูสีขาวแต่รหัสรองมีใช่ไหมเพื่อน
ยอดเลยแปดชั่วโมงครบ
คมๆนะครับนานมากกว่าจะได้สีขาวนี่คือแบบต้องทนนะเพื่อนเนาะทนจริงๆนะหลายอย่างเลยนานด้วยอะไรเงี้ยปึ๊บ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 นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่คือแต่คือนิดเดียวนิดเดียว
ๆใช่ แตกแล้วแตกแล้ว
สวยเฮ้ยได้ได้ได้กูได้ละ
ได้ปืน
ได้ปืนโอเคว่าแฟนผมได้ปืนแล้วก็ได้ผล smoke มา smoker ทำไมผลมันน้อยขนาดนี้วะดูนี่นุ๊บ
<laughs> ผลเทพ อย่าไปว่าคาดหวังเลย
โคตรน้อยเลยใช่ไหม
ผลในมือทั้งผล
ใช่ใช่ใช่บน
น้อยไป
โอเคขอฟาร์มต่อละกันนะครับผมคุณผู้ชมลุยต่อเลย เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เลเวลผมก็เก้าร้อยยี่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะก็ถือว่าฟาร์มนานไหมผมว่าพอสมควรนะนานนะนานเลยแหละนะครับผมถือว่านานมากๆด้วยนะครับผมแต่ว่า
นานเลย
อี พี นี้ถือว่ามาไกลนะเพื่อนถือว่าเราก็สุดนะมาถึงเก้าร้อยกว่าเลยนะเดี๋ยวก็ใกล้พันละ
ไกล
อีพีหน้าเราก็น่าจะนู่นมั้งเพื่อนเนาะเดี๋ยวฟาร์มิโก้ตบกับเดอะฟาร์มิโก้นะ
<laughs> ตก เออ
ฟาร์มตัวนี้ถึงเท่าไหร่นะฟาร์มนี้เท่าไหร่นะ
ได้อยู่นะ ต้องไปดูอะเกาะซอมบี้เวลเท่าไหร่วะ
ซอมบี้เหรอเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเราฟาร์มเรื่อยๆนะเพื่อนเนาะ
ได้ฟาร์มไปเลย
ผมคิดว่าน่าจะพันหนึ่งหรือเปล่าหรือเก้าร้อยแปดสิบกว่า
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่
ว่านานพอสมควรเลย
ไม่ก็เก้าร้อยห้าสิบอะไม่รู้อะ
โอเคก็ฟาร์มกันมาอย่างนี้เนาะไอ้นั่นก็กระจอกโดนผมตบ easy ง่ายเกินพูดแป๊บเดียวตายเลยนะครับผมโคตรง่ายอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ noob นี่หว่าลืมไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs>
นึกว่าเอ็น พี ซี นูเปอร์ขอไปไปไปดูให้เราหน่อยได้ปะว่าเท่าเท่าไหร่เออเกาะอื่นเท่าไหร่แต่เกาะซอมบี้ผมบอกเลยนะว่าฟาร์มง่ายเนาะเพื่อนเนาะ
ไปไหนเกาะซอมบี้เหรอ ฟาร์มง่ายมันใกล้เกาะน้อย
มันติดกัน เกาะน้อยติดกันด้วยนะครับผมง่ายมากๆด้วยแหละผมว่าก่อนนั้นอะเนี่ยเราก็ตีฟาร์มวนไปนะครับตอนตอนนั้นใช่ไหมคุณผู้ชมผมอะอ่าเติมเติมให้แฟนผมใช่ไหม อี พี คูณสองก็ประมาณยี่สิบชั่วโมงตอนนี้ก็ เหลือสิบสี่ชั่วโมงนะตอนนี้เราใช้มาทั้งหมดเนี่ยฟาร์มมาหกชั่วโมงแล้วนะ
ใช้สักคุ้ม
คุ้มเลยนะ คือผมไม่เคยเล่น Roblox นานอะไรขนาดนี้นะครับคือสี่ อี พี เนี่ยเราใช้เวลา cast ทั้งหมดเนี่ยอัดคลิปทั้งหมดอ่ะหกชั่วโมงนะครับผมสุดยอดจริงๆนะ
เก้าร้อยห้าสิบ
โอเคเก้าร้อยห้าสิบเนาะคือผมเนี่ยผมเองเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็ไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อยนะครับนั่นแหละคุณผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวมาอัดให้คนดูดูเดี๋ยวมันน่าเบื่อครับโอ้โหพี่ยังฟาร์มอยู่ก่อนนี่เหรออะไรเงี้ยมันมันไม่เฟี้ยวไงคุณผู้ชมผมก็เลยต้องฟาร์มเพิ่มไปก่อนนะครับเออกันไว้ก่อนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวฟาร์มจะถึงเลเวลเก้าร้อยห้าสิบเนาะเดี๋ยวเราไปฟาร์มเกาะผีนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยนะครับผมโอเคก็วันนี้เราได้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะหมวกลูฟี่แล้วก็ทำเผ่าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าฟาร์มต่อแป๊บ
ใช่
เอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เรียบร้อยเก้าร้อยห้าสิบแล้วดูเปอร์โอ้โห อยากตะโกนดังๆนะครับผม
เราปิดเปิดฮาคิมันหายเออมันเปลี่ยนยัง
เปลี่ยนอะไร
มันมันมันเพิ่มยัง
ฮาคีนะ
ใช่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
<laughs> เรียนมาเลยนะ
ฮะ
แต่นั้นมันดูน่าเกลียดยังไม่รู้ว่า
ทำไมอ่ะครึ่งตัวนะครึ่งตัวก็เท่นะจริงๆมันน่าจะเอาขาก่อนเนาะ
<laughs> ครึ่งตัว จริง
เอาขาแล้วไปหัวนะคุณผู้ชมอ่ะลองดูยัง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 โคตรนานเลยฮะเอ้ย
ได้ไหม
ฟาร์มฮาคิเกาะมันมันยากขนาดนี้วะหรือมันต้องใช้หมัดวะนูเปอร์
ใช้ดาบก็ได้หมายก็ได้
อ่ะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้สัก quest หนึ่งเนาะโอเคถือว่าวันนี้เนี่ยผมได้อะไรใหม่ๆมาเยอะมากเราฟาร์มมาถึงสองเกาะเลยนะวันนี้ถือว่าเยอะนะมากๆด้วยแหละเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราก็เราฟาร์มแค่นิดเดียวไงคุณผู้ชมนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เราฟาร์มเยอะเราบ้าคลั่งมากๆด้วยนะครับเราฟาร์มตรงนี้จึงถึงเท่าไหร่นะเพื่อนฟาร์มนี้เสร็จแล้วก็ไปเกาะไหนนะ
ตรงนี้เหรอ ไปเกาะหิมะเล็ก
หิมะเล็กใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปหิมะใหญ่ถูกปะ
หิมะเล็กก็กลับมาที่นี่ต่อเข้าไปฟาร์มในเรือ
โอ้แล้วก็จบเลยเหรอ
ยัง
แล้วก็ไปหาหิมะใหญ่
เออ ฟาร์มในฟาร์มเออแล้วก็ไปหิมะใหญ่แล้วก็ไปเกาะกะโหลก
เสร็จเสร็จปุ๊บแล้วเกาะกะโหลกว้าอะไรมันจะขนาดนั้นวะเพื่อนเหนื่อยมากๆเลยคุณผู้ชมทำไมแฟนไม่แฟนมันลำบากขนาดนี้คุณผู้ชมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเออขอบคุณมากนะคุณผู้ชมโอ้ยเหนื่อยจริงๆเหนื่อยมากๆด้วยนะครับในการฟาร์มทุกอย่างเลยนะครับเพราะเราต้องกดคลิกคลิกคลิกเมาส์กูแทบจะพังคุณผู้ชมใครเมาส์พังเพราะเกมบอกฟุตคอมเมนต์กูด้วย นะคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยประมาณนี้ก่อนนะนูเปอร์เราก็ฟาร์มกันมานานพอสมควรเลยขอบคุณนูเปอร์ด้วยขอบคุณคนดูที่น่ารักของพี่ด้วยนะครับที่มาชมมารับชมในวันนี้นะนูเปอร์เนาะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็นูเปอร์อย่าลืมไปกดติดตามนูเปอร์ด้วยนะครับเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผมเลยนะครับผมคนนี้โอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
โอเค ใช่
อี พี ซี เจอกันครับบ๊ายบายครับแฟนผมมันน่ารักเหมือนตัวจริงเลย
วันหลังต้องหา ยู เอฟ โอ มาให้แฟนเองอะ
เออว่ะใช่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 ต้องแต่งตัวสักหน่อย <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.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  I have C P U.
I have C P U. ฝากไว้ด้วยครับกับ I have C P U ครับ